สาธุ
ก่อนนั้นอ่ะ
ใช่ค่ะ
เอาก่อนหน้านี้ก่อนก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้โดนดราม่าเพราะว่าแบบหลาย
ค่ะ
ๆ คนคิดว่ามันเป็นการแบบไปส่อเสียดเนาะแล้วแล้วแอลลี่ก็บอกให้เปิดใจดูก่อนแล้วเป็นยังไงพอกระแสมันกลับมามันเออมันไม่มันไม่ใช่อย่างที่หลายคนเนาะ
อ่าค่ะ โอ้ <laughs> จริงๆ จริงๆ ก็ดีใจมาก ๆ ค่ะ ที่ทุกคนเอ่อได้ดูสาธุกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไม่เป็นไร
ครับ
สามารถยังไปดูกันได้ใน Netflix นะคะ แต่ว่าเอ่อรู้สึกเหมือนหายเหนื่อยเลยอะค่ะ ช่วงเวลาที่เราถ่ายเราถ่ายกันนานมาก ๆ จริง ๆ แล้วก็แต่ละอย่างที่แบบทีมนักแสดงต้องเจอหรือทีมเอ่อพี่ผู้กำกับหรือว่าทีม Netflix อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราผ่านอะไรกันมาเยอะมาก ๆ จริง ๆ แล้วพอเราได้เห็นแบบเรื่องของเรามันอยู่ number one ตรงชาร์ตในไทยอะค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆ ขอบคุณมากๆ ค่ะ แล้วก็เอ่อขอบคุณที่ทุกคนเปิดใจลองดูกัน เพราะว่าเอ่อถึงแม้ว่ามันเป็นเรื่องที่เอ้ยอาจจะ sensitive แต่ว่า
เออ
เหมือนมันก็เป็นเรื่องที่สามารถเกิดได้เหมือนกัน ก็อยากให้ลองแบบเปิดใจดูกัน แล้วก็จริง ๆ เหมือนที่หนูบอกนะคะ เรื่องสาธุมันเป็นมันพูดเกี่ยวกับคนมากกว่าพูดเกี่ยวกับการที่เออกลุ่มคนเขาแบบต้องการอะไรในชีวิตจริง ๆเขาเลยต้องเข้าไปทำสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็ไม่ได้พูดถึงตัวศาสนาว่าว่าไปว่าอะไรศาสนาซึ่งจริงๆแล้วหนูรู้สึกว่าศาสนาเป็นสิ่งที่ทำให้คนอยากเป็นคนดีมากขึ้น
ครับ
หนูรู้สึกว่าด้วยด้วย fundamentals ของมันนะคะด้วยหลักเขาเรียกว่าอะไรคะหลักของมันคือแค่อยากให้ทุกคนเป็นคนด
เออ หลักการไม่ให้คนในการใช้ชีวิตในการแบบเกี่ยวกับเรื่องทำบุญเป็นนักแสดงเต็มตัวเรื่องแรก
ี ใช่ค่ะ ยังยังยังค่ะ
เรื่องแรกเลยก็ถือเออเป็นแบบว่าที่เป็นแบบนำอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวแอลลี่เรื่องแรก
อ๋อเรื่องแรก ค่ะ โอ้ก็หนูเองก็ไม่มั่นใจ
ที่ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
หนูอยากให้ตัวเองแค่หกแล้วกันค่ะ เพราะว่าตอนที่หนูดูหนูยังมีช็อตที่เอะตัวเองอยู่ว่า เอ้ยตรงนี้มันยังดีได้กว่านี้หรือ
หกเต็มร้อยเหรอครับ
หกเต็มร้อยค่ะโอ้
เราไม่ใช่เราเล่นแซวเล่นหกเต็มสิบ
แรงเกิน หกเต็มสิบละกันค่ะ ก็คือเหมือนมันยังมีช่วงที่หนูรู้สึกว่าทำได้ดีกว่านี้
เออ
แล้วก็อยากจะ improve มากกว่านี้ค่ะ เพราะว่าณตอนนั้นหนูอายุสิบแปด
เออ
แล้วแบบในช่วงเวลาที่เรากำลังจะไปเข้าเอ่อ process production นะคะ
อืม
มันมีช่วงเวลาน้อยมาก ๆ ที่เราจะได้แบบไปเวิร์กช็อปหรืออะไร เพราะว่าด้วยคิวของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
มันก็ยากมาก ๆ แล้วก็เลยคิดว่าถ้ามีซีซั่นสองเคมีมันน่าจะลงตัวกว่านี้อีก ก็ขอให้มีค่ะ
แต่ที่หนูตัดสินใจรับมันก็เป็นบทใกล้ตัวหนูด้วยใช่ปะ
มันจริง ๆ มันไกลแล้วก็ใกล้ค่ะ คือส่วนที่ไกลเนี่ยคือจริง
อืม
ๆ ตอนแรกอะหนูเป็นคนที่ เอ่อเหมือนก็เข้าวัดบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าไม่ได้รู้แบบรู้เบื้องลึกขนาดนั้นว่าเอ้ยศาสนาเป็นแบบนี้แบบเขาพูดถึงแบบนี้หลักคำสอนต่างๆ
ครับ
เป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเราได้ไปอยู่ในกองจริงๆอะค่ะ ตัวเดียคือเดียเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับศาสนาเลยอยู่แล้วหนูก็เลยคิดว่าเออนั่นคือจุดที่แบบเราได้เรียนรู้พร้อมกับตัวละครเราด้วยค่ะ แต่ว่าจุดที่ใกล้ตัวก็คือหนูเป็นคนคล้ายๆเดียนั่นแหละค่ะ อาจจะเป็นมุมที่ทุกคนไม่เคยเห็นใน behind the scene หนูเป็นคนแบบเดียละกันเป็นคนที่แบบลุยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
การแต่งตัวก็คล้ายกันมากค่ะ
หนูถ่ายตั้งแต่สิบแปดตอนนี้หนูยี่สิบแล้วพี่ปั๊บบวชศึกยังครับ
ตอนนี้พี่ฟ้าผมยาวแล้ว <laughs> ใช่ ล่าสุดก็ไปร้องเพลงด้วยกันมาด้วย
เออ
ใช่ค่ะก็เป็นสิ่งใหม่ ๆ มาก ๆ เพราะว่าปกติเวลาหนู perform หนูก็จะแบบร้องเพลงเต้นอย่างเดียว ยังไม่เคยไปเล่นในแบบบรรยากาศที่คนดูแบบเขาร้องเพลงตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ
อย่างมันมีพูดคำหยาบในเรื่องเลยคนก็ไม่คิดว่าแบบว่าแอลลี่จะแบบ
คนมาแชร์คลิปแบบว่าแต่ก่อนแบบเออแอลลี่บอกอะไรวะแค่คำเนี้ย
เออ
อ๋
ก็คือหยาบ
แต่นี่คือแบบ
อ
สุดแล้ว
เออ
<laughs> ก็ก็คือดิเออคือจริง ๆ หนูเห็นบางคอมเมนต์บอกว่าแบบอุ้ยแอลลี่แบบโกหกหรือเปล่าเนี่ยแบบ
เออ
อย่างงู้นอย่างเออไม่ไม่กล้าพูดคำนั้น <laughs> แต่ว่ามันมีคำที่แบบคนว่ามาอะไรเงี้ยแต่คือจริง ๆ ด้วยฐานของหนูอะค่ะ หนูไม่ค่อยได้พูดอยู่แล้ว เพราะว่าคนรอบตัวหนูเขาไม่ค่อยได้พูดเหมือนกัน แล้วเหมือนแบบพอเราอยู่กับกลุ่มคนที่ไม่ค่อยได้พูดหนูก็เลยจะไม่ค่อยได้แบบอัปเดตคำหยาบขนาดนั้นค่ะ บางทีแบบบางคำหนูก็ไม่รู้ว่าเป็นคำหยาบอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบอัปเดตเรื่อย
เออ เรียกว่าตอนนี้หนูก็ยังไม่ซึมซับใช่ไหมลูกกับคำหยาบอะไรอย่างเงี้ย
ๆยังไม่ซึมซับแต่ว่ามันก็แบบอ่าเข้าใจมากขึ้นแบบอ่าเป็นแบบนี้
เออ เออ
<laughs> ค่ะ
ขนาดขนาดเราก็ยังตกใจในตัวเราเองเลยปะ
จริงเหรอคะอ๋อ
ใช่ไหมสำหรับตัว
ตกใจค่ะ
เพราะว่าหนูก็บอกว่าหนูก็ยังไม่รู้เลยว่าอันนี้เป็นคำหยาบอะไรอย่างเงี้ย
คือ คือมันจะมีบางคำที่หนูว่ามันเป็น nature ของคนแหละค่ะเพราะว่าเพราะว่า
เออที่พูด
มันก็เป็นคำที่แบบสมมุติว่าถ้าเราสนิทกับใครหรือว่าเราไว้ใจใครมากๆ หรือเราแบบออกอรรถรสในการคุยหนูเชื่อว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าแบบ มันมันแค่เป็นความเหมาะสมในกาลเวลามากกว่าว่าเอ้ยสมมติอยู่ในงานหนูก็อาจจะไม่ได้พูดแบบนี้ แต่ว่าเอ่อในไลฟ์สไตล์ของเดียค่ะ เดียคืออยู่กับเพื่อนเพื่อนผู้ชายที่สนิทมากๆมันเลยหนูรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติของเดียที่จะพูดแบบนั้นใช่ค่ะ
หลายคนจะมีภาคสองจะมีไหมแอลลี่มันมีการคุยกับ
ภาคสองเหรอคะหนูไม่รู้เลยหนูอยากมีมากเอาจริงๆอยากให้มันมีมากๆค่ะ
เดีย
ต้องต้องให้ทุกคนไปกดนิ้วโป้งใน Netflix อะค่ะใช่ไปกดไลค์ใช่เพื่อกระตุ้นช่วยกระตุ้นหน่อย
เอ อ เพื่อกระตุ้นให้ผู้จัด เอ อ
ฝากไปบอก Netflix หน่อยว่ามีหน่อย
อ่ะแล้วแล้วหนูมีการ หนูมีการแสดงติดต่อมาเยอะไหมมีบ้างไหมหลังจากนั้นตอนนี้
เอ่ม ก็ก็มีค่ะ แต่ว่าหนูรู้สึกว่าแต่ละบทที่หนูเลือกด้วยความที่ จริง ๆ หนูเป็นแบบนักร้องมากกว่านักแสดงหนูแบบหลัก
เออ
ๆ หนูแล้วหนูร้องเพลงอะค่ะหนูเลยคิดว่าอยากโฟกัสเรื่องเพลงให้มันดีมากๆ
เออ
แต่ถ้าเกิดว่ามีบทไหนที่รู้สึกเหมือนตอนหนูได้บทเดียมาค่ะ รู้สึกว่ามันใช่หนูก็คิดว่าจะเปิดโอกาสเล่นเหมือนกันค่ะ แต่ว่าหนูว่ามันเป็นที่บทมากกว่า เพราะว่าหนูยังอยากเล่นอะไรที่ ไกลตัวแบบด้วยด้วย storyline มันนะคะอยากเล่นอะไรที่ไกลตัว หรือเป็น character ที่ไกลตัวไปเลยค่ะ
พี่พี่โอลี่จะได้เห็นหนูวีนไหมจ๊ะ
อยากลอง <laughs> ไม่แต่ว่า
เออเป็นแบบบทวินวีน
บทวีนเหรอคะ
เออจะได้มีโอกาสเห็นไหม
อุ้ยก็ถ้ามีใครเขียนเขียนบทวีนก็ก็ติดต่อได้ถ้าสนใจค่ะ
เออ เออ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือเรายังไม่ยังไม่รับ
ยังยังเลยค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
ก็คือโฟกัสงานเพลงเป็นหลัก
ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆ process การทำเพลงคือมัน ยาวนานมากๆค่ะ กว่าจะได้เพลงหนึ่งมันใช้เวลาแบบ สามสี่ เดือนหรือบางทีเป็นปีได้เลยอะค่ะ ซึ่งหนูก็เลยคิดว่าแบบพอเรามีงานอีเวนต์ต่างๆด้วยเรามีงานโฆษณาแล้วเรามีงานเพลงด้วย มันใช้เวลาเราไปเยอะมากๆแล้ว แล้วการถ่ายทำมันใช้เวลาเยอะมากๆ แล้วก็ใช้คิวเยอะด้วย หนูก็เลยคิดว่าต้องแบบ balance ให้ดีก่อนที่จะรับ เพราะว่าหนูไม่อยากไปทำให้ใครเดือดร้อน
แปลว่าตอนนี้ก็มีแผนที่จะทำเพลง
อยากทำเพลงเรื่อยๆใช่ค่ะ
เรื่อยๆใช่ไหม เพราะเพิ่งปล่อยไปแค่เดือนเดือนเดือน
ใช่ เดือนเดียว ตอนนี้ยังไม่มีไอเดียอะไรเลยค่ะตอนนี้หนูโล่งมาก
เออ
ไม่รู้จะทำอะไรต่อดี แต่ว่าถ้าใครมีไอเดียว่าอยากให้หนูทำเพลงแนวไหนบอกได้ค่ะ
แต่ครั้งที่แล้วเราก็เอาศิลปินระดับโลกมาเลยนะครั้งต่อไปมัน
ใช่
ใช่
ต้องเพิ่มไปอีกไหมอ่ะ
หนูจะนอนทั้งเพลง <laughs> หนูไม่ทำอะไรละ
นักกึ้งนักกึ้งคุยยังไงบ้างนักกึ้งคุยยังไงบ้าง
เออ
อากึ้งเหรอคะเขา support ดีมากๆค่ะ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าสามารถคุยด้วยตรงๆได้ แล้วเขาก็เป็นคนที่บอกว่าแบบเออในการเป็นศิลปินอยากให้แอลลี่ได้เป็นตัวเองมากๆ เพราะว่าเหมือนตอนเดบิวต์อะค่ะหนูยังเก้ๆกังๆอยู่ยังไม่แน่ใจว่าแบบทำสิ่งนี้มันถูกต้องไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่พออยู่มาสี่ปีแล้วหนูก็รู้สึกว่ากล้าเป็นตัวเองมากขึ้น แล้วก็เหมือนเวลาสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยก็จะกล้าพูดคุยมากขึ้นค่ะ
แต่ก็อาจจะไม่เข้าใจบางคำความหมายเออเอานี่แต่พี่เห็นเพลงนั้นที่หนู featuring กับศิลปินคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> นิดหน่อย ค่ะ ค่ะ make it hot
ความเซ็กซี่หนูก็เพิ่มขึ้นเพราะมันไปทะเลไง
ยัง อ๋อไปทะเลใช่ใช่
ถูกปะล่ะแล้วชุดหนูอ่ะมันก็ดูแบบโอ้โห
เปิดหลังบ้างอะไรบ้าง
คือตอนนี้หนูก็เปิดโอกาสในการที่ให้ตัวเองเซ็กซี่ขึ้นแล้วใช่ไหมลูก
ยังค่ะก็คือหนูรู้สึกว่าอยู่ใน part งานหนูก็แบบกล้าที่จะแสดงออกมากขึ้น
อ๋อ
อยากเปลี่ยนแนวตัวเองด้วยค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนในสื่อหรือว่าในเวลาไป collaborate กับแบรนด์ต่างๆ หนูก็จะอยู่ในแนวประมาณเดิมว่าเอ้ยแอลลี่สดใสแต่งตัวแนวน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆหนูอะเป็นคนที่หนูรู้สึกว่าตัวเองมี personality หลายอย่างมากๆ แล้วก็อยากจะถ่ายทอดสิ่งเหล่านั้นออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันผ่านผลงานของตัวเองค่ะ ซึ่งจริงๆอ่ะหนูก็เป็นคนแบบนี้แหละ แต่ว่าในงานเพลงเราก็อยากมีหลายๆ character บ้าง มีความ fierce บ้าง มีความเท่บ้าง อ่า มีความเปิดหลังบ้าง <laughs> เปิดหลังบ้างอะไรบ้าง
เออ อ่ะแต่เมื่ออย่างเมื่อวานที่มันมีการเปิดตัวคอนเสิร์ตหนูก็เซ็กซี่มากเลยชุดที่มันเป็นผิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็โตเป็นสาวขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ่า จริงเหรอคะ เหรอ หนูเขินมากเลยค่ะเขินเขิน
หนูเขินไหมเออเวลาการใส่ชุดที่มันเปิดปิ้วปิ้ววับวับอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขินแต่ว่ารู้สึกว่าแบบพอพอเรามั่นใจแล้วรู้สึกว่าเอ้ยสวยแล้วก็เหมาะกับงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
ก็รู้สึกไม่ได้ไม่ได้แบบว้ายไม่เอา แต่ว่าไม่ได้ปิดกั้นตัวเองใช่ค่ะก็
มีขอคุณแม่เซ็กซี่ไหมครับ แต่ว่าหนูอยากแต่งตัวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคุณแม่ส่งไม้เรียวมาแล้ว
ไม่นะคะ จริงๆจริง ๆ ไม่นะคะ แม่เป็นคนเปิดกว้างเรื่องการแต่งตัวมากๆ เพราะว่าจริง ๆ หนูอะในชีวิตประจำวันใส่เสื้อยืดกางเกงใหญ่
แต่อย่างเงี้ยใช่ไหม
ๆ ใช่ค่ะแล้วแม่
เออที่มันสบายสบาย
แม่ก็จะบอกบ้างบางทีว่าเฮ้ยแอลลี่ต้องแบบ
ออก
เปลี่ยนแนวบ้างแล้วนะแบบแอลลี่ต้องนี่แบบจะมี
เออ
reference มาให้ดูว่าต้องเป็นอย่างนี้แนวนี้บ้างแบบคิดว่าแนวนี้แต่งแล้วน่าจะเหมาะอย่างเงี้ยค่ะ ก็แม่ก็จะคอยแบบเป็นช่วยเป็นสไตลิสต์ด้วยค่ะ
แต่ว่าเป็นตัวเราเองที่ยังไม่อยากแบบ ก้าวไป
จริงๆ หนูก็กล้าที่จะก้าวไป แต่ว่าอาจจะความติดสบายของหนู
อ๋อ
ว่าถ้าแบบไปเดินห้างหรือไปเดินที่ไหน คนอาจจะเจอหนูในแบบสไตล์ที่ไม่เหมือนในจอค่ะก็หนูรู้สึกว่าแบบหนูโชคดีที่ได้ถ่ายทอดอีกแบบของตัวเองออกมาในผลงาน
เออ
แต่ว่าในชีวิตประจำวันก็ยังเป็น ใช่ค่ะ
แต่ว่าหนูไม่ใช่ทางเซ็กซี่คือไม่ใช่ทางของหนูแน่นอน
ใช่ค่ะ คิดว่าไม่ค่อย เพราะว่าหนูเขินค่ะ
เออ
หนูเป็นคนแบบ
อืม
<chuckles> เขินนิดหน่อย
อันนี้เราเห็นเดือนนี้เดือนนี้ไปต่างประเทศอีกแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ชีวิตขึ้นอยู่กับการเดินทางต่างประเทศชีวิตคือการเดินทางอันนี้ไปทำอะไรยังไงครับ
ชีวิตคือการ
ไปเที่ยวหรือไป
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวไปฝรั่งเศสค่ะ ไปปารีส
เอาอีกแล้ว
<chuckles> ไปอีกแล้ว
อ๋อ
ไปแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ไปดูงานของใช่ไหม
อ่าไม่ค่ะรอบใช่อันนั้นไปมาแล้วของงาน Chanel แต่ว่ารอบนี้คือ
อันนั้นไปมาแล้วใช่ปะ เออ อันนี้ไปเป็น
จะเป็นงานเอ่อ festival ไทยอะค่ะ ก็คือเป็นเอ่อเหมือน feel แบบงานสถานทูตไทยที่ร่วมที่ฝรั่งกับฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีไปกับพี่ๆ โฟร์มิกซ์ด้วย เราจะเป็นแก๊งที่ไปทัวร์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็
ไปร้องเพลงใช่ไหม
เอ่อตื่นเต้นมากไปร้องเพลงค่ะ ที่ฝรั่งเศสด้วย ก็ไกลมากๆไกลจากบ้านมากๆ แต่ก็ดีใจค่ะที่แบบตอนนี้เหมือนเพลงไทยความเป็นไทยมันเป็นแบบว่า
อืม ซอฟต์พาวเวอร์
มันเริ่มไปกว้างขึ้นแล้วค่ะ ก็ดีใจมาก
เดือนนี้อยู่ไทยกี่วันครับ
ก็อยู่เยอะอยู่นะคะ
เออ
เดือนนี้อยู่ไทยเยอะ
อ้าวเหรอก็คือมีเวลาทำเพลงใหม่อย่างที่หนูบอกว่าเพราะหนูเอาก็ยังเหมือนเดิม
นิดนึง ยัง <laughs> ยังไม่ หนูทำงานทุกวันเลย
เออ
<chuckles> ที่ที่ไทยทำทุกวัน
ก็ขอเดินสายทัวร์ก่อน
ใช่ที่ไทยทำทุกวัน
อืม
พอไปที่นู่นก็ทำทุกวัน ก็เลยยังไม่ค่อยมีเวลาที่แบบได้ทำโปรเจกต์อื่นๆ ก็ถ้าใครถามว่าแบบเอ้ยมีเพลง spoil ไหมก็ยังไม่มีเลยค่ะ
เออแต่ไปต่างประเทศคราวที่แล้วตรงกับวันเกิดหนูพอดี
ใช่ค่ะยี่สิบ
คุณแม่เปย์ยังไงบ้างครับให้ของขวัญอะไรยังไงบ้างเพราะหนูบอกว่าหนูไม่ไม่มีไม่มีอะไรให้ตัวเอง
เออ <chuckles> ใช่ค่ะก็เออจริงๆแม่
เออ
แม่ก็ซื้อของกระจุกกระจิกให้ แล้วก็มีมีแบบรองเท้าที่อยากได้มานานอะไรเงี้ยค่ะคือจริงๆมันมีสองคู่ที่แบบปกติหนูใส่ไซส์เดียวกับแม่อยู่แล้ว เราก็จะแบ่งกันใส่
อ๋อ เขาเรียกว่าแชร์
ใช่ไหม Sharing is caring ใช่แล้วก็มีคู่หนึ่งแม่อยากได้อีกคู่หนึ่งหนูอยากได้หนูก็เลยแบบซื้อคู่หนึ่งแม่ซื้อคู่หนึ่งแล้วก็แชร์กันเป็นการหารค่ะ
เออ ช้อปปิ้งกระจายเลยไหมจ๊ะ
ไม่กระจายค่ะหนูปิดกั้นการช้อปปิ้งของตัวเองเพราะว่าไม่ไม่อยากเสียเงินเยอะขนาดนั้นอยากเก็บไว้ซื้ออะไรใหญ่
ไม่กระจาย เออ
ๆ มากกว่า
ก็คือยังยืนยันคำเดิมว่าเก็บเงินไว้ทำบ้าน
ใช่ค่ะเก็บไว้ทำบ้านทุกวันนี้หนูก็ยังเก็บ
พอรถก็มีแล้วเนาะ
ใช่แต่หนูไม่ได้ขับรถแล้วค่ะ ตอนนี้หนู
เออทำไมอ่ะ
หนูกลัวการขับรถอ่ะ
ไม่ไม่ให้ขับ เอาทำไมอ่ะ
หนูเจอคนในท้องถนนที่เขาแบบ
แสดงว่ามินิคันนั้นก็คือจอดไว้หน้าบ้านเหรอ
เจอมาเหรอ
ไม่หนูขับขับบ้างขับบนบ้างอะไรบ้าง <laughs> แต่ว่าแบบคือเหมือนวันนั้นอะแบบ
ลูกสาว อ๋อ โอเคว่า
ไปเจอเหตุการณ์
เหมือน
พอได้ลองออกมา
จึกงี้ใช่เกิดการแบบเชื้อ
อ่าอ่า
นิดนึง
เช้าของเขาขึ้น
อ๋อเหรอ
แต่ยังไม่โดนเนาะ
ยังยังไม่โดนค่ะ เพราะว่าหนูแม่กรีดก่อนแล้วหนูเบรกเบรกแรงมาก
ก็เลยเข็ดจากการขับรถเลย
ก็เลยมันกลัวมันกลัวใจนิดนึงค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูต้องไปทำให้ตัวเองแบบมั่นใจก่อน ถึงจะกล้าขับหนูไม่อยากไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน
แต่ก็ไม่มีเวลาในการที่จะขับด้วยใช่ไหมเออ
ก็ไม่มีเหมือนกันก็เลยคิดว่าอ่าก็
เลิศเกิน
ก็ขับใกล้ๆละกันแล้วก็
ของขวัญอันนั้นก็คือสดๆใหม่ๆเลยเนาะไม่ได้แกะไม่ได้ใช้แค่นิดเดียว
<laughs> ใช้ใช้ไปใช้เยอะอยู่ค่ะ ประมาณหนึ่งประมาณน้อยมาก
เออ เกิดอุบัติเหตุครั้งนั้นครั้งเดียวนิดเดียวแต่ว่าก็ทำให้
ๆคือ <laughs> ใช่แล้วก็แบบหนูเป็นคนถอยรถไม่ค่อยเก่งเลยค่ะ
เออ
ถอยเข้าเนี่ยเวลารถจอดอย่างนี้แล้วจะให้หนูเข้าตรงกลางหนูเข้าไม่เป็นจริง ๆ เข้าไม่ถึง
ก็คือเวลาไปทำงานหนูก็คุณแม่ก็จะขับให้แล้วใช่ไหมครับ
ทำไม่ได้ ใช่ค่ะ หรือบางทีก็ขับมินิเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าแม่ขับ
อืม อืมแต่จะไม่ออกถนนใหญ่
หนูก็นั่ง ไม่กล้าออกค่ะยังไม่กล้า
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ